สวัสดีครับแม่ว่าโปนกรุบกรุบกันเนี่ยครับผมไงเนี่ยขมานุนจังกรานว่าที่กินกรุหน่อยกันน้องแต่กันในจองเธอบรรยากาศแบบข้างกราวปเตียบัตรมุเตียก็คือไงเนี่ยกระบาดบานเมนูนี่ไงเนี่ย คือเมนูขออนุญาตแนะนำกันด้วยก่อนที่จะทำ นี่ ขี้เหล็ก นี่ ภาษาเขมรยังเกี่ยวทางอังกัน สลอดะเลยไอ ภาษาเขมรเขาไอ้ ชะอมภาษาไทยเรียกชะอม นะแล้วก็กระเจ้านี่ทุ่มตู้ทุ่มโทเลยบนนี่ นี่กระเจ้าตัวใหญ่ๆเลยวันนี้ แกงขี้เหล็กต้มกับกระเจ้ารู้แล้วว่าอร่อยงั้นเนี่ยเราจะมาเริ่มทำกันเลยบนมา โอ้ไฟแรงหน่อยนิดนึงเด้อไม่เป็นไรครับกะทิโจยเมนู มาจะทำสั้นๆแค่ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็จะค่อยปรุงทีเดียวตอนหลังแต่ระหว่างนี้ขออนุญาตต้มเสร็จแล้วก็จะเทเครื่องใส่แล้วก็ใส่ปลาเหาะตอนหลัง <laughs> อ่ะมามาบน ขออนุญาตคั่วกะทิให้มันแตกมันก่อนอืม
ไปแรง
ฮะ
ไปแรง
อืม จะแกนาระนะ แต่มีจะแกมาแต่เรื่องว่าจะแกกินเนี่ยเราแต่เวียมลีพอง มีอะไรดิบ่มีดิผ้าป้าเลยเอง อืมตอนนี้เอานี่ใส่เลยได้ไหม
ยัง
อ๋ออย่างครับ นี่คือบรรยากาศที่มาอยากถ่ายทอดให้แม่บอบอูนได้ดูได้ชมว่านี่คือบรรยากาศการทำกับข้าว วิเลียที่ เธอกับข้าวไม่ต้องไปรู้ราวแบบบนสุดท้ายการทำกับข้าว อยู่ที่ ฝีมือนี่
ต้องบอก เอฟ ซี ด้วยว่าเขาอ่ะ
เตา เตาเนี่ยวันนี้เราทำเตาเตาใหม่เลยนะเบิกสิ่งเลยนะแม่บนนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของปีที่ทำกับข้าวเตาแล้วก็ทำ คั่วทำไอ้แกงขี้เหล็กเตาใหม่นะ ตะบัลก็ใหม่ด้วยวันนี้เปิดของใหม่เยอะเลยนะครับถ้าแฟนไม่มาบ้านนี่คือผมจะไม่ได้ทำเมนูนี้นะ นี่ เริ่มแตกมาแล้วมาบนเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง ที่จริงไม่ต้องคั่วก็ได้แต่ผมต้องการคั่วให้มันไอ้นั่นเฉยๆฮะ นี่อุ้ยก็อบแล้วนะ วันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องแม่บน กะทิกล่อง บรรยากาศวันนี้ก็เปลกเนอ เนี่ยเมื่อวานร้อนโคตรดับมันโคตรร้อนไงเนี่ยโมติเกียกขยาลไปอยู่ไหมนี่วันนี้อากาศไม่ร้อนเลย นะครับ อืม โอ้เริ่มแล้วแม่บนเริ่มแล้ว นี่ ดูได้ไหมบน อืม
ไปเลย
ได้ไหม
ได้ ไฟอ่ะได้
<laughs>
ใส่ไฟเยอะมากเลย
เออลืมเมื่อกี้ ถ่านเยอะเกิน
ไม่เป็นไรทานตัวเองเป็นคนเผา
คือตอนนี้เราเป็นคนเผาถ่านเองแล้วถ่านก็ใช้เองด้วยนะ เออ เราทำเองใช้เองครับมันเลยรู้สึกว่าเออถ่านเราก็ไฟแรงไอ้คนทำก็ไฟแรงนะ
มันแรงเกินไหม
แรงเกินแล้วเราก็ดันมานั่งอยู่ใต้หลุมด้วยนะทุกคนนี่เออขออนุญาตเปลี่ยนทิศทางหน่อย พอหรือยัง
เอาใส่อ่าใส่เครื่องบ้าง
เนี่ย ไปเลยเนาะใส่ทางนี้ไปเลยบ่ใส่หมดเลย
ตา
นี่มาบนสิ่งที่เราจะเทลงไป
เครื่องมีอะไรบ้าง
ก็คือ เครื่องในนี้เราจะตำเองเลยนะผมมี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ แก้วสะดือกระชาย นะครับแล้วก็นี่ ไม่ใส่ไม่ได้ครับไม่บนอ่ะเทลงไปเลยแล้วกันกะทิเดือดแล้ว ทำเข้มข้นอ่ะวู้ดูเน่ อุ้ยพอมันแตกมันมาหอมมากเลยบน อุ้ย ฝีมือเจเดียนะโอนวันนี้สุดยอดมากนะครับ ไฟมันแรงครับเลยต้องคนบ่อยๆเดี๋ยวมันจะติดกระทะโอติดหม้อ <laughs> ใส่อะไรไปบ้างต่อไป น้ำใช่ไหม หรือใส่อะไร
กระเจ้า
กระเจ้าใช่ไหมคั่วกระเจ้าก่อนใช่ไหม
ให้มัน
ให้มันพุดๆก่อนไหม อ่าวันนี้เรามีกระเจ้าเดี๋ยวระหว่างนี้ให้ให้ดูกระเจ้าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวระหว่างให้ดูกระเจ้าทุกคนนี่ ทุกคนดูกระเจ้าเด้อ
พอนั้นใส่นี้ก็ได้
วางมานี่ก่อนใช่ไหม
เออ
ปึ๊บมันจะตะลับไหมไม่ตะลับเนาะ นี่ นี่มาบน นี่คือกระเจ้าที่เราได้มาถุงละยี่สิบบาทเนี่ยบนเยอะโคตรใหญ่เลย เยอะด้วย
อ้วนด้วย
อ้วนด้วย คนทำก็อ้วนด้วย <laughs> เออ นี่เทลงไปเลยไหมเนี่ย เนาะมันหนืดแล้ว ทุกอย่างคือสุกหมดแล้วนะบน เนี่ยอย่าง อันนั้นอะสุกหมดแล้ว กระเจ้าเขาล้างมาให้แล้วสองรอบเขาค้างคืนไว้ เอ่อสองคืน ผมก็เอามาค้างคืนอีกหนึ่งคืน ตอนนี้เราก็คั่วครับ คั่วหอย
เอาน้ำใส่ได้ไหม น้ำยัง
นี่ทุกคน ใส่เลยไหมน้ำ
ใช่ใส่นิดเดียวนิดเดียวก็ โอเคให้แต่มัน
อย่าให้มันติดกระทะครับเดี๋ยวอีกนิดนึง
ก็ใส่อันนี้ลงไปอันเดียว
ใส่อะไรอีก
คานอคานออันเดียว
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ต่อไปเราใส่คนอคือตอนนี้เราทำไปด้วยแฟนบอกไปด้วยนะ วันนี้เราทำตามสูตรแฟน เดี๋ยวเวลาจะทำเป็นสูตรผมเลยสูตรผมนี่คือใส่มั่วเลยนะ
เอาก่อนแล้ว ทีนี้เราก็ ให้หอยมันสุกก่อน
อืม จากนี้ไปต่อไปก็คั่วครับคั่วให้มันสุก คั่วให้หอยมันดูเหมือนจะสุกๆนะครับผม
พอ
นี่อ่ะ
ไว้งั้นแหละ
เนี่ย ต่อไปก็รอเวลาอีกสักครู่หนึ่งแล้วกันเดี๋ยวรอตอนที่หอยสุกแล้วเราค่อยมาใส่อย่างอื่นให้ดูกันครับผม เอาละครับไอ้ปูนตอนนี้ก็เท่าที่ผมได้แอบดูแล้วนิดนึงผมคิดว่ามันน่าจะได้ถึงขั้นตอนต่อไปแล้วเพราะว่าหอย นี่ โอ้น้ำเดือดพุดๆเลยมาบุญ ร้อนมือ นี่ ต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ อะไรลงไป ใส่ปลาร้าก่อนดีกว่าคั่วปลาร้าให้มันหอมก่อนเนี่ยบุญ เป็นอะไรที่ถ้าเราทำกับข้าวแล้วไม่ได้ใส่ปลาร้านี่มันยังกับมันจะง่ายพอเนาะ เราต้องบดก่อนเนาะเพราะว่าเคยอยู่ครั้งหนึ่งครับทำกับข้าวแล้วไม่บดครับแล้วก็ตักไปแม่ยายเซยลงอีแม่ยายลง กระดาษตัวต้องดูหรอ มันมาบดมาโอ้ยนกกระดาษก็ได้เวียมปลายเองได้ได้แต่อะไรปลายตันกรอยแล้วก็ตอน <laughs> โอ้อีแม่ก็ไม่หลังแต่ก็ควายแม่บนนะเราบอกจะได้ก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปปกติเองคือเคยแต่ เอ่อดะตัวรุดไปเรื่อยๆนะ อันนี้น่าจะเรื่อยๆครับพี่น่าจะกูร้อย ต่อไปใส่อะไรต่อ อันนี้เลยเนาะใส่หมดเลย
อันนี้เหรอ
อันนี้เอายางก่อนไหม นี่ ขออนุญาตใส่นี่ signature นะครับผมเขาคือมีชื่อว่าขี้เหล็ก <laughs> นี่นะบนอุ้ยโอบมากเลยอ่ะ นะ อืม ต้องโกรไหม โกรให้มันเข้ากันก่อน
หอมมาก
หอมจริงหอมมากเลย เพราะว่าไอ้ที่มันหอมมาเนี่ย <coughs> หนึ่งเป็นเครื่องเทศครับโดยเฉพาะกะทิกับไอ้เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ที่เราซื้อมาเมื่อกี้เนี่ย
กระชาย
กระชายเออมันหอมกระชาย ทำไปทำมาคิดถึงอะไรนะขนมจีนอ่ะ
ใส่
อ่าโอเคมันน่าจะเข้ากันได้แหละเดี๋ยว ใส่หมดเลยเนาะ ใส่รสดีนะ
นั่น ใช่ใส่ไปหมด ปรุงเครื่องไปเลย
ใส่ไหมใส่น้ำไหมนิดนึง
อืมอืม ไม่ใส่ดีกว่า
อย่าว่าใส่น้ำดีกว่าเผื่อเพราะว่าหอยมันยังสุกไม่ดีอ่ะเดี๋ยวไปเอาน้ำไปหนึ่งได้ไหมบน
มันยังน้อย
ระหว่างนี้ก็ดู ในหม้อไปเรื่อยๆกันครับผมเดือดผุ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 ดเลย นะครับผมมาเดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำให้มันมิดนิดนึง พอแล้ว นี่ครับกำลังพอดีเนาะ ประมาณนี้มาบน เดี๋ยววันนี้ขอคน แล้วก็ ใส่น้ำหน่อยไหม แต่ก็ใส่รสดีไปเลยเด้อขออนุญาตเติมรสดีไปก่อนให้จะได้เป็นเป็นน้ำซุป
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวมันเค็ม นี่ชูรสแม่บน
รสเลยเกลือ
อันนี้ชูรสนะครับผม
ใส่น้อยเสียบน้อย
ใส่น้อยเสบน้อย อ่ะขออนุญาต เดี๋ยวระหว่างนี้ขออนุญาตคนแล้วก็ปิดหม้อไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาชิมกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ใส่ ชะอมลงไปเพื่อให้มันหอมอร่อยนะครับผมมาก็ไม่นานครับเดี๋ยวขออนุญาตไปแป๊บเดียวเท่านั้นหนึ่งสองสาม เฮ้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  เฮ้เฮ้จิกดามลวกจิกดามลวกจิกดามลวกลวกลวกกระดามจิกดามลวกจิกดามลวกจิกดามลวกลวกลวกกระดามจิกดามลวกจิกดามลวกเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เต้าง้อยคอยอายอ่ะแม่อมพล ขออนุญาตชิมก่อนแล้วกัน <laughs> ถ้านักจริงเพลงมือเฮ้ยจริงพอจบ อืม อ่ะชิมด้วยกันแม่บนนี่ โอเค ใส่นี้ลงไปเลยครับพี่น้อง นี่อันนี้ภาษาเขมรเรื่องกี่ฮาวทาสะเดย สะอำ ภาษาซีมกี่ฮาวทาสะเดยจ้ะ ชะอำสะอม <laughs> อ่ะ นี่ดะตัวดะแบบเจเลย อืมน้องโปนเอ้ย โอ้โหโอบล้างมือเนี่ยวูดะนี่ตัวยิ่งโอบเลย อ่ะแม่แม่แม่ว่าโปนอันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วแหละก็สำหรับใครที่แกงซุปแบบจนะดะโอยคลางั้นนี่ครับบางกระเหกระเจ้าดะก็เลยรู้สึกตา โอเคอร่อยมากไว้เจอกันในคลิปต่อไป อี พี ต่อไปบัดกรวบเลิกเก็บเลยชนังเจิน <laughs> ตัวเฮ้ยบัดบายบายไปเลยเฮ้ยจำดาวเคยกินในตอนหูบายเด้อ